กินข้าวจ้ะพี่น้องกินข้าวแกงวุ้นเส้นกระดูกหมูจักสิเฮ็ดหยัง เนาะ จักสิกินหยังแม่นพี่น้องคิดบ่ออก กินข้าวนำกันได้อจ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกับยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family แล้วนะจ๊ะ ยุ่งยุ่งพี่น้องยุ่ง ยุ่ง <laughs> มื้อนี้พากินข้าวคือเก่าล่ะจ้ะแกงวุ้นเส้นพี่น้องแกงวุ้นเส้นใส่กระดูกหมูแล้วก็ มีแจ่วปลาแดกลูกสาวหล่าซื้อมา แต่หลายมื้อแล้วล่ะพี่น้องบอกให้แม่ซิมแม่หังบ่ทันซิมผมก็เอามาซิมนี่ล่ะจ้ะซื้อมานำหมู่แม่หมู่เฮ็ดว่าซั่นซื้อมาตั้ง4-5กระปุก มาจ้ะมากินข้าวเพิ่นเว้ากันอยู่ข้างนอกเนี่ยพี่น้องเสียงดัง บ่กินยำวุ้นเส้นก็กินขนมเส้น กินขนมเส้นก็กินแกงเส้น แล้วหน่อย มาตะกินกระเฮียกระหิ้วห้วยหรอพี่น้องเอ้า ยำนิดหน่อยอัดคลิปรถมีอันนั้นนี่รถ แกงเล่าๆแกงบ้านๆนี่แหละพี่น้อง ยังไม่ได้ใส่ผักอีตูลืมซื้อจ้ะ บ่ทันไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องมาทุกคนอยู่พี่น้องเอ้ยตื่นสวย ไปทราบไปยังก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง กินยากเลย กินบ่งามไหมจ้ะ ยายน้อยกินข้าวบ่งามคือเพิ่น ติดมือเหี่ยไปหมดแล้ว ตอนแรกว่าสิทอดกระดูกหมูนำพี่น้อง รถมาอีกแล้ว รถไผเนาะบัดนี้ ยากแน่นะจ๊ะ ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ กระเด็นเข้าตา มาเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> เอาฝ่าวเบื่อไป ฝ่าวหน้ายายหน่อยเด้อ หาผักมานำจ้ะ คันบ่มีผักมันสิถาดเปล่าโพดเนาะพี่น้อง กินหยังก็บ่กินง่ายคือกินเส้น กินได้หลายคือกินเส้น พี่น้องว่าบ่ กินป่นกินซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ก็เส้น เอาติดมืออีกเลยพี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าสิเทแกงวุ้นเส้นใส่ถาดเลยเด้พี่น้อง มือติดไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วพี่น้องเอ้ย บานเด็กน้อยกินข้าวบ่เป็นละบาน มาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกัน มันเจ้ากินข้าวกับหยัง มื้อเช้านี้เบิ่งช่องหนึ่ง ก่อนกินข้าวเนี่ยจ้ะ เพิ่นกินก้อยแหม คิดอยากนำเพิ่นซ้ำ มื้ออื่นสิบ่หามากินสติพี่น้อง ใส่เลือดจักหน้อยนะพี่น้อง ก้อย เย็นกะอืด ข้าวเหนียวกะอืดนะพี่น้องเนาะ ฮ้อนคักแล้วพี่น้องเอ้ย ฮ้อนหลายจ้ะ แดดกะแดดแฮงแฮง ผักกับแกล้มเอามาไว้จั่งซั้นสิ <laughs> เพราะถาดมันบ่เป่าพี่น้อง พี่น้องเมื่อยบ่ พี่น้องเฮ็ดยูทูบพี่น้องเมื่อยบ่จ้ะ เมื่อยแต่ก็อยากเฮ็ดนะพี่น้อง ม่วน ก็คิดฮอดพี่ฮอดน้องจ้ะ ถ้ามื้อใดบ่เฮ็ด บ่เฮ็ดก็เข้าไปหาพี่หาน้องอยู่จ้ะ ไปทักทายอยู่ กินข้าวเอ็นข้อพึ่งหมด ยังเหี่ยวอยู่ <laughs> ที่ยายน้อยมันบ่เอื้ออำนวยเนาะจ้ะ มันเลยบ่สวยงาม อิ่มแล้วพี่น้อง ถึงเวลาหลายแล้วจ้ะ อุ้ย ข้าวเหนียวก็ได้ สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วล่ะจ้ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ มื้อนี้จะวุ่นวาย มือปานมือหนวดปลาหมึกกะเลิศ มือยายน้อย ก่อนจากกัน มื้อนี้ยายน้อยพาพี่พาน้องกินข้าวกับแกงวุ้นเส้นกระดูกหมูเนาะจ้ะ ก่อนจากกันไปมื้อนี้ขอฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ให้ยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family นะเด้อจ้า หาพี่น้องสุขุมสุขคนเด้อจ้ะ เลิฟๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ